โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม DREAMKUNG นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็จะไม่ได้มาเปิด Lucky Block นะครับผมแต่วันนี้ผมมี story เกี่ยวกับ Lucky Block นั่นเองนะครับผมเกี่ยวกับวันตรุษจีนนั่นเองนะผมจะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับไปโอเคครับแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยครับเราต้องมาสุ่ม Lucky Block กันดีก่อนนะครับผมนะเราจะได้รู้ว่าเราจะได้ใช้ Lucky Block อะไรในการเล่าเรื่องนะครับผมนะอ่ามี Lucky Block Storm Lucky Block Roblox Lucky Block Black Hole Tubu Lucky Block Lucky Block Text Monster แล้วก็ Lucky Block Creeper นั่นเอง แล้วก็ Lucky Block ธรรมดาอีก สาม อันนั่นเองนะครับ มารุ่นอ่า Lucky Block ธรรมดาโอเคถือว่าเราใช้แล้วนะครับปุ๊บอ่าอ่า Roblox ครับผมสุ่มอีกไหมอ่าสุ่มอีกก็ได้อ่าชูบูใช้อีกอืมสักห้าอันก็ได้ Creeper Text Monster ที่เราจะไม่ได้ใช้ก็คือ Black Hole กับ Storm นั่นเองนะครับผมโอเคก็ intro มาประเทศจีนเฮ้ยโอ้ยทำไมประเทศจีนมันหนาวจังวะเนี่ยคราวนี้ขนาดตอนเช้าเนี่ยว้าวเฮ้ยโอ้แม่น้ำสวยกว่าที่คิดแฮะโอ้ยเรามาอยู่ได้ตั้งสองอาทิตย์ละกวนตรุษจีนกับประเทศจีนสักหน่อยโอ้ยหนาวอ่ะโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยแต่ปวดท้องอ่ะโอ้ โอ้แต่ โอ้นั่นไง อืม อีกนิดนึง โอเคอือหือกดชักโครก โอ้ย รีบกดเดี๋ยวงูมาชิบชิบชิบหาย น้ำไม่มีปรับน้ำอุ่นน้ำอุ่นอะไรน้ำอุ่นเนี่ยอันนี้น้ำน้ำน้ำที่เย็นมากที่ติดกับน้ำแข็งอันนี้น้ำเย็นอันนี้น้ำอุ่นอันนี้น้ำร้อนเอาน้ำเลยน้ำร้อนกันโอ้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 ลวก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 โอ้สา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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยนี่ก็ร้อนเกิน โอเคอุ่น อ่า สบายตัว พอละ โอเค วันนี้ไปหาอะไรเล่นดีกว่าเว้ย โอ้ วันนี้ไปไหนดีอะ ว่าจะเอ้ยไปซื้อ เอ่อหูฉลามหรือซื้อปลาหมึกย่างดีอ่ะเอาหูฉลามดีกว่านะ เออแต่พูดถึงว่าในตู้เย็นก็ไม่มีอะไรเลยนี่หว่านะ ของเราก็กินไปหมดแล้วโอเค ก็ได้ก็ได้ก็ได้ซื้อว่าจะซื้อทีวีใหม่เลยเนี่ย เฮ้ยนี่มันทีวีสมัยตั้งแต่ยุครุ่นอากงรุ่นนี้นั่นเราแล้วนะเนี่ย เราต้องตกแต่งบ้านใหม่ให้หมดแล้วแหละ วันนี้เราจะมีใครเมลมาไหม เฮ้ยได้โปรดมีเมลมาด้วยว่ะเฮ้ย โอ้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  อะไรกันนี่อะไรอะ ทั้งหมู่บ้านต้องการคุณฮะ ต้องการคุณทำไมถึงต้องการอ่ะ ตอนนี้ มีปีศาจสิงโตครองบัลลังก์อยู่ครองบัลลังก์เลยเหรอ ปีศาจ และเราจะไปสู้อะไรกับปีศาจได้วะ อยู่ช่วยปราบมันให้หน่อยนะคุณดีมคุณดีมเลยเหรอแสดงว่านี่เป็นคนไทยนึกว่าเขียนภาษาไทย ตอนนี้คนในหมู่บ้านอพยพมาแล้วพวกเราต้องการคุณ What ไปที่ไหนก็มีแต่เรื่อง โอ้ยปีศาจสิงโตซะด้วย อยู่บนบัลลังก์อ๋อจำได้แล้วไอ้ตรงที่เราไปถ่ายรูปลงเฟซนี่หว่าวันนั้น โอ้ยแล้วเราจะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย เอามีแค่นี้ด้วย นี่มันของฉุกเฉินนี่หว่า โอ้อย่างละหกด้วย คิดว่าจะเอาไว้สู้กับโจรที่แบบว่าโจรมันจะ ปล้นอะไรอย่างนี้ มาสู้กับสิงโต ให้ตายสิ แล้วสิงโตมันเรายังไงเราก็ต้องโดนสิงโตปราบกลับอยู่ดีอะดูดิ lucky block แต่ละอันมันไม่ใช่จะดีเลยอะอันนี้มันเหมาะสำหรับการที่ไว้สู้ป้องกันตัวสู้กับโจรแค่นั้นเองอะ บนบัลลังก์เหรอ บนบัลลังก์ก็โอ้ยอีกไกลนู่นน่ะ ข้างบนสุดเลยนะ บนสุดนู่นเลยนะ อ๋อแล้วจะเปิด lucky block ตรงไหนดีวะสวนหย่อมก็ได้ โอเค อ่า นี่แหละ ที่ที่ปลอดภัยที่สุด โอเค โอ้เอามาทำอะไรวะเนี่ยเอามาสร้างบ้านเล่นหรือไงเฮ้ย โอ้ดีนะประเทศจีนนี่เขาไม่มีปีศาจแต่มีปีศาจสิงโต เยี่ยมไปเลยโอ้มีแกะเพียบเลยไม่นะ ไม่เอาสิอย่าไปทำอะไรเขาของเขา โอเค เราจะไปชั้นบนยังไงวะนั่นน่ะ อ๋อมีทางอยู่แต่เราต้อง เผลอๆไม่ใช่ว่าเออว่ะเผลอๆไม่ใช่ขึ้นไปแล้วเจอสิงโตทำไงวะเนี่ย เฮ้ย ใช้สเต็ปน้ำแล้วกันวะดำน้ำไปแล้วกัน เฮ้ย โอเคเราขึ้นแบบนี้ดีกว่าอย่างน้อยเราก็ยังหายใจได้อยู่โอเคหนึ่ง ไม่ทดสอบเลย เบอร์ โอ้ยลึกมาก เบอร์ โอ้ยข้างล่างมีอะไรวะเนี่ยลึกเต็มเลยเนี่ยโอเคตรงนี้ปลอดภัยไม่มีสิงโต เฮ้ย โอ้ เอาแล้วไง ไหนๆเขาอพยพแล้วก็ไม่มีใครรู้หรอก โอเคอย่างน้อยเราก็เป็นฮีโร่นะ แต่ถ้าเกิดเราแพ้เนี่ย เราก็อาจจะไม่ ทุกคนก็อาจจะไม่ได้มาที่นี่อีกเลยเนี่ย เอาแล้วกัน Lucky Block Creeper เป็น Lucky Block ที่ น่าจะแย่ที่สุดแล้วแหละ อะไรกัน อืม โอเคมันไม่ทำเราเราก็ไม่ยุ่งกับมันแล้วกัน รีบเปิดแล้วโอ้ คาถาพุทธังสรนังหายไปซะไม่หายไปด้วย ออกไป ออกไปออกมาดิออกไปออกไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเถอะมึงเดี๋ยวก่อนเถอะมึง มาทำอะไรเข้าของวะเนี่ย โอ้ยได้เดี๋ยวจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเอา มาไหม มาอะ จุดรอแต่มันมาไม่ทันอันนี้ไงตุ้ม เอ้ยโอเคปล่อยมันไปอย่างน้อยอาจจะเป็นมังกรที่ช่วยเราก็ได้นะ คิดในแง่ดีไว้ Lucky Block Creeper เป็นอะไรที่แย่มากๆเฮ้ยแต่มันไม่ทำอะไรเราแต่มันขัดขัดขวางเรา อย่ามาขัดขวางข้าสิ ไอ้ โอ้ยมาขัดขวาง เราตลอดเลยเนี่ย ได้ หา lucky block ดีๆกัน เฮ้ยจะมาบังอะไรนักหนาวะเนี่ยจะถึงข้างบนสุดแล้วเนี่ย เปิด ได้อะไร อะไรวะเนี่ยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะไรเนี่ย โอ้ย อุ้ยอะไรอะ เฮ้ย ได้อะไรอะ โอ้โห มา มีแต่เลขอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรอะเลขเนี่ย ฮะ ตีได้ไหม ตีมันจะหายไปนะ ไม่หายด้วย โอ้โห ลัคกี้บ็อกอะไรวะเนี่ย โอ้ย นั่นไง จะขึ้นไปยังไง โอ้โห โอเค ช่วยชีวิต อุ้ย มังกรข้าช่วยชีวิต ดีมาก โอ้ย ช่วยได้แค่นี้เหรอ แล้วกูจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย ไม่ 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 เอากูขึ้นไป เอากูขึ้นไป เจอทางขึ้นแล้ว โอ้ย อะไรนักหนาเนี่ย ออกไป มันไม่ใช่ไอ้เขี้ยวกุดอ่ะ ข้าไม่รู้จักเจ้า เจ้าไม่ใช่เขี้ยวกุดนะนะ โอ้ย เบิร์ดคำสิว่าจริงๆเลย อย่ายุ่งกับบ้านข้า โอเค มีอะไรรีบเปิด โอ้ย ลัคกี้บ็อกก็สู้ไม่ได้บ่เนาะสู เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย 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 ลัคกี้บ็อก Roblox มาว่ะ ลัคกี้บ็อก Roblox มานะ นี่ไง อย่างน้อยก็เอาไปฆ่ามันได้เนี่ย อืม เออ ข้ายังไม่ต้องการเจ้าตอนนี้ ยังไม่ต้องการเจ้า มานี่ มานี่ ปราบ ข้าปราบมันได้ มานี่ สุดท้ายเจ้าจะดีหรือจะร้ายข้าไม่สน แต่ยังไงเจ้าต้องไปอยู่ดี เพราะนี่มันเป็นแค่ข้าต้องปราบสิงโตที่ไม่ใช่เจ้าต้องปราบสิงโตนะ นี่ถือว่าข้าเป็นห่วง เอาไว้เจอกันตอนที่ข้าจะเรียกเจ้านะ เอาละ โอเค ตอนนี้เจ้าปีศาจสิงโตมันน่าจะรู้ด้วยแหละว่าเรากำลังทำอะไร ละ อย่างน้อยเราก็มีของดีๆวะ โอเค ทิ้ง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 ให้หมดก่อน นี่ประเทศจีน เราต้องอยู่ประเทศจีนต่อตลอดไป แต่เราก็ต้องกลับไทยก็เถอะ แต่เราก็ต้องช่วยวะ เพราะนี่มันคือบ้านเกิด เอาละ เฮ้ย โอ้ จำได้ จำได้แม่นแล้ว บ้าน บ้านรุ่น เขาเรียกว่าอะไร บ้าน บ้านอะไรนะ ที่เป็นไม่เชิง ไม่เชิงญาติดิ อะไรอะ ลูกพี่ลูกน้อง เออ บ้านลูกพี่ลูกน้อง มีของอยู่ เยี่ยม เอาละ รีบขึ้นมาแล้ว โถ่เอ้ย จะใช้ลัคกี้บ็อกตั้งแต่แรกทำไมวะ โอเค โอเค เราขึ้นไปต่อดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เออ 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 เฮ้ย ถ้าเราสลบแล้วเราไม่อยู่ตรงนี้อะแล้วของหายไปไหนเนี่ย อ๋ออยู่นู่นโอ้ย โอเค เดี๋ยว Sword of the Epiclesnet มันมาจากไหนเนี่ยดาบตัวเนี้ย เฮ้ย ดาบตัวนี้มาจากไหนวะไหนลองเทสดิ โอ้โหทีเดียวด้วยโอ้โหบวกสี่ร้อยสาม Attack Damage แล้วนี่มันจะข้างบนสุดแล้วนี่หว่าเวนเอ้ย นี่มันข้างบนสุดแล้วนี่ฮะเฮ้ยอุจจอุปกะกะกะจิโย ไม่เห็นใช่ไหม เฮ้ย ยังไม่เห็นใช่ไหม เฮ้ยถืออะไรวะนั่นน่ะ ตืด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  โอ้ โอเคแอบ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  อุ้ยเห็นไหมนั่นน่ะ ยังไม่เห็นสินะ ถืออะไรอ่ะ โอ้โห เคียวอันปักใหญ่ ไงดีว่าเรา เข้าไปในนั้นได้ไหมเนี่ยเข้าไปไม่ได้เลย มันเป็นเขตห้ามเข้า อยากแบบจะกระโดดลงมาแล้วก็ตีมันอะ ใช่ อุ๊ยอุ๊ย ได้ยินไม่ได้ไม่ได้ยินนะ โอเคมันต้องมีทางเข้าสิวะสักทางสองทางเนี่ย เฮ้ยโอเค ทางนี้มันอุดเข้าไปได้ เร็วๆสิเร็วๆโอเค โอเค อุ้ยมีน้ำอีกเวนเอ้ย อือหือ เข้ามาข้างในยัง โอเคน่าจะข้างในแล้วแหละ โป๊ะโป๊ะสิโป๊ะโป๊ะเร็วๆมีเวลาไม่เยอะ เร็วๆ อือหือ ก่อนที่มันจะค่ำก่อนแล้วมันเปลี่ยนไปอีกวัน เร็ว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  โป๊ะโอ้ยยังไม่มีอีกเหรอ เร็วสิเร็ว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  pickaxe ก็ไม่มีอีก อันนี้เลยขุดไวสุดละ โอเค มันต้องต้องมีสักทางสิวะ เร็ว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  เอาละ ยังไม่เจออีก แล้วมันอยู่ทางไหนกันวะเนี่ย เพื่อที่จะสู้กับมันให้ได้ โอเคมันต้องมีสักทางสองทางเหรอวะ โอเคโอเคเดี๋ยวเราต้องใจเย็นใจเย็นหน่อย เอาละ ทางนี้ ยังเหรอ โอเค เราขึ้นไปทางตรงตรงนี้ก็ได้วะ เปิดต้องเจอ ยังไม่เจออีก โอเค เราไม่ห่วง อย่างน้อยมันต้องมีสักทางสิวะ ไกลแล้วสินะ เอาละ อันนี้แหละ อุ้ย ยังไม่ใช่อีก บล็อกจะหมดแล้วนะ มันจะสูงอะไรปานนั้น เฮ้ย สีแปลกๆ ขุดยากกว่าเดิม ยังไม่ใช่อีก ใช่ไหม ยังไม่ใช่อีก อะไรกันวะเนี่ย ไปทางตรงอย่างนี้ก็ได้วะ เพื่อที่จะเข้าบัลลังก์ให้ได้ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย โอ้ย ข้าขอเถอะนะ เพื่อที่จะไปปราบเจ้านั่นให้ได้ มันเข้าไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ย เราขุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ได้วะ โอ้ย นานขนาดนี้ป่านนี้จะมืดยังวันนี้ เฮ้ย ขอเถอะนะ อันนี้รอบสุดท้ายไม่งั้นจะท้อแน่นอน ได้สักที เฮ้ย ได้แล้วเว้ย โอเค เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมไปเลย เอาละ โห ที่บนบัลลังก์เป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้ย เฮ้ย ฟ้าผ่า เฮ้ย หัวใจเลือดทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย เฮ้ย อย่างนี้ไม่ต้องห่วงเลยสิ อย่าบอกนะอยู่ในบัลลังก์นี้มันเลยเป็นอะหรือไม่เกี่ยวกัน หรืออะไรยังไงยังไงทำไมเราวิ่งเร็วขึ้นขนาดนี้ไม่ได้ละ โอเค ในเมื่อเขาให้เรามาเป็นอย่างนี้ เราก็ต้องสู้กับมันให้ได้สิวะ เอาละ มันนี่ ไอ้สิงโตอือทีเดียวแตกเลยเหรอ โอเค รีบไปดูบัลลังก์ก่อน โอเค โอเค โอ้โห อีกกระยาวไกลอะ เข้าน้ำ ผ่านน้ำผ่านไฟ โอเค โอเค สุด ยังไม่สุดอีกใช่ไหม โอเค รีบวิ่งก่อน โอ้ย ดีนะที่วิ่งทัน โอเค โอเค เยี่ยม เยี่ยมไปเลย เยี่ยม เฮ้ย บินได้ด้วย กุ้ง โอ้โห เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองบินได้ เอาละ ไปไหนต่อดีเนี่ย โอเค รีบกลับจากที่บ้านก่อนดีกว่า แล้วรีบไปนอน ก่อนที่มันจะ ไม่รู้ว่าทำตัวไม่ถูกแล้วเนี่ย โถ่เอ้ย นอนบนไหนดีวะเนี่ย นอนบนนี้เลยแล้วกัน ง่วงนอนไม่ไหวแล้วโอ้ย เอ้ยทิ้งอะไรไม่ไม่อยากทิ้งละเก็บไว้ดีกว่าเผื่อได้ของดีๆอีก โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ story Lucky Block วันเชิดสิงโตหรือวันตรุษจีนนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่ดีมด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาอีกว่าอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรอะไรยังไงนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมเยี่ย
I need to get you out of my head right now, right now.
I need to get you out right now. One, two, three, let's go.